สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันบ่น้อน้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะค่ะมื้อนี้มาพบกับน้องในช่อง Chada บ้านนาชาแนลเด้อจ้ะบรรยากาศเนาะมื้อนี้พามากินลูกชิ้นอยู่อยู่ทุ่งนาค่ะ มาเบิ่งไอ้มาเฝ้าไก่ ตากข้าวพี่น้อง ตอนนี้ไก่มันก็ไปแล้วแหละมันค่ำแล้วเนาะบรรยากาศยามแลง แต่กล้องน้องบ่รู้เป็นหยังวุบวุบวับวับพี่น้องตอนนี้มันมันชัดอยู่บ่เดี๋ยวขาวบ่ขาว มากินลูกชิ้นกับหลานสองคนค่ะออกัสโตโต้สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
เลยครับ กินลูกชิ้นหลังเลิกเรียนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวแฮงเลยซื้อลูกชิ้นมาพากินก่อน ข้ามาเฝ้าไก่ ไก่บ่ให้ไก่กินข้าวนะ อันนี้น้ำจิ้มเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งนา มากินลูกชิ้นนำกันเด้อจ้า ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยเด้อเรือตนน้องหน่อยเด้อช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ได้ ซอยหน่อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องแน่ มาค่ะมากินนำกันลูกชิ้น ลุยเด็กๆ อันนี้คือ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าอย่างก็ sausage บ่ หรือว่าฮอทดอกบลูฮอทดอกแดงบ้านเฮา ลูกชิ้นไม่ละห้าบาท อืม อากาศดีเวอร์ แทบบ่รู้ หิวข้าว ค่อยๆกินแล้วติดคอ อืมกล้องเฮาเป็น แสงมันเป็นนะ รูดออกเลยมั้ย
รถเกี่ยวไปอะ
หืม
รถเกี่ยว
เขาเกี่ยวหน้าไผ่
อืม อยู่แล้วเกี่ยวคือปาน
อืมเขาเกี่ยวเสือปัน
ทั้งสี่คัน
อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะ
เรามาฝั่งนี้ เลย
ค่ะ
เรือปาน
ไม่ทก
อืม
เขาเอิ้นหน้าไปแล้ว
ทำไม ความภาษาเสปานเหรอ เกี่ยว เขาไปมาอ่ะ
อันนี้ หนังกรอบ
มีแตง
อันนี้สีเหลืองเขาเอิ้นว่าหนังกรอบ แซ่บเด้กินลูกชิ้นมันก็แซ่บดี เขาเป็นลูกชิ้นนั่งกินเนาะเขาไม่ลูกชิ้นยืนกิน <laughs> นั่งกิน ว้ายไก่โต ถ้าจะกินไก่กินข้าวพี่น้องจัดการเลย <laughs> พาแต่หลานกินไรไก่กินข้าวค่ะอยู่ฝั่งท่านนั่น <laughs> เราเป็นสาวมันกินปลาหมึก เป็นเรื่องแตงบ่หมักบ่ หิวข้าว หลานเลิกเรียนมา หิวเหรอวะ หนูได้เรียนอย่างไรอยู่บ่
เหมือนไม่ได้เรียน
หึ
เหมือนไม่ได้บ่ได้ไปโรงเรียน
อ่ะเป็นหยัง
กูนั้น
ว่าหยัง
เขาที่นี่อันไหนอนุบาล
มาตรวจ
รู้ มาฉีดวัคซีนบางเทื่อค่ะ
ฉีดวัคซีนหม้อปลายหรือเปล่า
เราก็ไม่ไป มปก็บ่ได้ไป
หนังกรอบ
แต่อนุบาลก็บ่รู้
มีการบ้านอยู่วะ
นี่เขาเอาไปแล้ว
ใช่เหรอ บ่มี
อืม
เฮ้ย ไก่มาอีกแล้วค่ะไปเลย <laughs>
ก่อนก็ไม่ขอ
เอาเลย
คนละสองครับ
มีการจองเกิดขึ้นพอไปไล่ไก่กลับมามันเบิดไหมพี่น้อง แม่ซื้อมาจากไหนบุ เหรอ แบ่งกับน้องคนละสอง เดี๋ยวต้องได้ต้องกินข้าว เกลือมาแล้วบอกไก่มันขึ้นมากวน
ละ กวนตีวันนี้
ไปกัน อืม แซ่บ มันไปซื้อตำเอ้ยแพรมากินเนาะ อืม แซ่บเวอร์พี่น้อง เบิร์ดเอาค่ะ <laughs> อืมกล้อง อืมตั้งกล้องบ่ได้ ก็ใช่เบิ่งเบิ่งบรรยากาศงามๆมันก็เป็นวุบวุบวับวับ ไม่ได้ถ่ายหลายมือพี่น้องยากยากงานศพเพิ่งแล้วงาน มือเผาน้องก็ไม่ได้ถ่ายค่ะ บางครั้งแบบ ไม่อยากเก็บภาพไว้ปานใดนะมันมันเห็นแล้วมันมันมีความรู้สึกเสียใจตลอดเวลา เพิ่นก็ไปขึ้นสวรรค์แล้วส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์อิ่มแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับไปพอไปกินน้ำแล้ว
สวัสดีครับ
เพราะว่า ลูกสาวป้าเพิ่นกะขึ้นสวรรค์แล้วล่ะค่ะตอนนี้เนาะกับบ่อยากว่าอย่างไร บางเขาบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุแต่ หมอ วินิจฉัยออกมาว่าชันสูตรออกมาว่า พี่สาวบ่ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะมันมีการเหมือนเราถึกถึกเขาตีท้ายทอยแล้วเขาเอาเราไปจัดฉากว่ามอเตอร์ไซค์ลง ตอนนี้ญาติพี่น้องก็รู้แล้วค่ะว่าผู้ใดเฮ็ดเพิ่นก็แจ้งความจับแล้วค่ะ น้องก็ภาวนาให้เขาจับคนคนคนที่เฮ็ดนะได้เร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ โพดละเพิ่น เขาเอิ้นว่าอะไรใจร้ายใจดำเป็นหยังคือต้องเฮ็ดใส่ขนาดนี้ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือหรือว่าเราเผลอเราพลั้งก็บ่รู้ค่ะ แต่ก็เฮาก็ยังบ่ได้ ฟันธงว่าคนคนนั้นเป็นคนทำน่ะนะแต่ก็แจ้งความไว้แล้วตอนนี้ ส่วนลาวก็ขึ้นสวรรค์ น้องก็บ่ได้อัดคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดน้องก็ฝากผู้ใดเข้ามาชมน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็มันก็อาจจะยังบ่ดีเต็มร้อยเนาะค่ะ มือใหม่หัดทำนะ <laughs> ฝากในเด้อจ้า พากันได้หยังกินแลงเนาะตอนแลง กินข้าวแลงกับหยังค่ะ คลิปนี้น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้า จังใดน้องก็ฝากพี่น้อง สุขุสุคนเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย